นี่แหละคือการสร้างในป่าระดับปรมาจารย์ ผู้ชายเริ่มต้นด้วยการเผาถ้ำหินด้วยไฟใหญ่ การเผาหินปูนที่อุณหภูมิสูงตามวิธีโบราณ ใช้ปูนขาวที่สกัดได้ สร้างที่พักพิงในถ้ำหินให้ตัวเอง ไม่เพียงแต่ใช้ทักษะชั้นสูง สร้างเครื่องตักน้ำกึ่งอัตโนมัติ ยังมีเครื่องตกปลาอัตโนมัติหลายเครื่อง เตาผิงที่อบอุ่นภายใน อยู่ที่นี่ได้หลายปีก็ไม่มีปัญหา วันนี้โปฉางถูกภรรยาไล่ออกจากบ้านอีกครั้ง เขาเดินไปในพื้นที่รกร้างหลังจากไม่มีที่ไป มีเพียงอุปกรณ์เอาชีวิตรอดไม่กี่ชิ้นติดตัว เขาได้ค้นพบถ้ำแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ เป็นถ้ำธรรมชาติที่สง่างาม เพื่อเอาชีวิตรอดในสถานที่แห่งนี้ โปฉางเริ่มกำจัดก้อนหินทิ้งไป ถัดมาเขาเคลียร์พืชพันธุ์ที่รกอยู่ออก และมีแผนที่จะเปลี่ยนถ้ำนี้ ให้กลายเป็นที่พักอาศัยสำหรับอยู่ระยะยาว พิจารณาถึงความชื้นที่รุนแรง ป๋าเฉิงจึงตัดต้นไม้ไปหลายต้น ตั้งใจจะใช้ความร้อนสูงฆ่าเชื้อภายใน เพราะอยู่ในป่าฝนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรอยแยกมีทั้งแมลงและแบคทีเรียมากมาย ป๋าเฉิงใช้ขวานเหล็กกำจัดเศษไม้ จากนั้นใช้ไม้ขัดแบบดั้งเดิมขัดทำความสะอาด จนสามารถจุดไฟใหญ่เผาภายในได้ เมื่อผนังหินถูกเผาจนดำเป็นถ่าน ป๋ามักใช้เครื่องมือเจาะหินที่ผุพัง ตามด้วยการใช้สิ่ว เพื่อเจาะส่วนเกินออกได้อย่างแม่นยำ ขยายพื้นที่จนภายในกว้างขวาง เหมาะสำหรับอยู่คนเดียว จากนั้นสามารถนำหินที่เจาะออกไปทิ้ง เพื่อสร้างฐานของที่พักพิง หินพิเศษที่นำมาจากทางตะวันตกนี้มีประโยชน์มาก นำมาวางเรียงเป็นชั้นบางๆในมุมผนังด้านใน ทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ลงไปในเตาโคลนพร้อมกับไม้แห้ง ใช้แรงเสียดทานจุดไฟในเตา เพื่อเผาหินปูนให้ได้อุณหภูมิสูงที่สุด ในระหว่างการเผาไม่ได้ว่าง จัดการกับเส้นหมึกบนไม้ที่โต๊ะทำงาน ทำเครื่องหมายเส้นแนวนอนแล้วตัดแนวตั้ง ได้ไม้ยาวที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยม สามารถตัดแผ่นไม้ตามเครื่องหมายเส้นหมึก โชคดีที่ภรรยาเก็บเครื่องมือที่จำเป็นไว้ให้ ทำให้สามารถเจาะรูด้วยมือได้ ตอกเดือยไม้เข้ากับแผ่นไม้ นำกิ่งไม้ธรรมชาติมาเผาแล้วปิดผนึก จากนั้นเทน้ำที่ดูดซึมเข้าไปในภาชนะ แล้วนำเถ้าจากอาหารที่เผาด้วยความร้อนสูงออกมา เทลงในน้ำเย็นเพื่อให้เกิดปูนขาวเหลว รอให้กระบวนการสร้างปูนขาวเสร็จสิ้น ท้องที่ว่างเปล่าก็เริ่มหิวจนทนไม่ไหว วางกาน้ำบนกองไฟเพื่อต้มน้ำให้เดือด ก่อนที่จะเริ่มสร้าง ขอชงน้ำร้อนสักกาเพื่อเพิ่มพลังหน่อยเถอะ เมื่อร่างกายเริ่มกลับมาอบอุ่น โคลนก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ผสมกับทรายจากทางตะวันตกที่มีไม่สิ้นสุด ผสมเข้าด้วยกันและคนให้เข้ากัน ก็จะได้ถังทรายปูนสำหรับสร้างบ้านแบบดั้งเดิม เมื่อกองโคลนและหินขึ้นเป็นชั้นๆ กำแพงที่สร้างขึ้นนี้ จะมีความมั่นคงมาก แต่การก่อสร้างนี้ต้องใช้โคลนมาก จึงต้องเผาและสกัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้วัสดุมากขึ้น เพื่อปรับปรุงผนังให้สมบูรณ์แบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้พื้นที่ภายในอย่างเหมาะสม จึงกำหนดตำแหน่งเตียงไว้ที่มุม โดยใช้เสาหินเล็กเป็นฐานรองรับแผ่นเตียง จากนั้นประกอบแม่พิมพ์ที่เข้ากับแผ่นเตียง ทาโคลนลงในแม่พิมพ์แล้วรอให้แห้ง เพื่ออบแห้งและระบายความชื้นภายใน เตาผิงภายในเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ โบช้างเลียนแบบต้นแบบโดยเพิ่มระดับหินขึ้นเรื่อยๆ เตาหิน เมื่อปิดผนึกช่องว่างเสร็จแล้วปล่องควันก็เชื่อมต่อกัน สามารถแยกแผ่นหินออกจากแม่พิมพ์ได้ ครอบลงบนเสาทรงกระบอกได้อย่างพอดี จนกว่าจะครอบคลุมภายในที่พักพิงทั้งหมด ดูเรียบร้อยและสะอาดขึ้นมาก สามารถวางแผนผนังภายนอกของที่พักพิงได้ เทปูนตามเส้นฐาน แล้วก่อหินขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตรงกลางที่เว้นว่างไว้ เป็นตำแหน่งที่เตรียมไว้สำหรับประตูไม้ เริ่มต้นด้วยการตัดไม้ให้ได้ขนาดที่ต้องการ จากนั้นใช้สิ่วและขวานเหล็กเจาะร่อง ด้วยวิธีนี้กรอบประตูจะเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ สุดท้ายเจาะรูและใส่หมุดให้เรียบร้อย กรอบประตูถูกยึดไว้บนฐานปูน จากนั้นอุดรอยต่อให้แน่น สามารถยกผนังด้านซ้ายขึ้นได้ หลังจากทาปูนอีกชั้น จะต้องเตรียมกรอบหน้าต่างเหมือนกับกรอบประตู แม้จะอยู่ในถ้ำหินก็ตาม ยังสามารถรับแสงจากภายนอกได้ ส่วนรอยต่อและตำแหน่งเชื่อมเหล่านี้ ยังคงถูกปิดผนึกอย่างพิถีพิถัน เพื่อป้องกันยุงและแมลง เปรียบเทียบกรอบประตูอย่างละเอียด จากนั้นแบ่งแผ่นไม้เพื่อเตรียมประกอบประตูไม้ เว้นช่องหน้าต่างในประตูไว้ก่อนตอกตะปูไม้เพื่อความมั่นคง สุดท้ายตัดแต่งให้พอดีด้านใน และนี่คือการแสดงออกถึงจิตวิญญาณของช่างฝีมือที่แท้จริง โดยการสกัดแผ่นไม้ออกเศษ1ส่วน3ส่วน ขัดให้เรียบยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นใช้เลื่อยตัดเส้น และเจาะรูให้สมมาตรที่หัว ก็จะได้บานพับไม้ชิ้นหนึ่ง เพื่อให้บานพับทำงานได้ ต่อไปก็แกะสลักด้ามไม้ เพื่อใส่เข้าไปในรูบานพับ เมื่อเตรียมดาบไม้เสร็จแล้ว ก็สามารถติดเข้ากับประตูทั้งสองด้านด้วยหมุดไม้ จากนั้นนำบานพับไม้แยกชิ้นใส่เข้ากรอบประตู จากนั้นนำประตูไม้ติดเข้ากับบานพับ และตอกตัวล็อกไม้ทางด้านซ้ายเพื่อยึดให้แน่น น้ำมันยางไม้ที่เหลือจากก่อนหน้านี้ก็ถูกนำมาใช้ ทาลงบนหน้าต่างของประตู สุดท้ายนำกระจกธรรมชาติมาติดเข้ากับตำแหน่งหน้าต่าง สุดท้ายนำแผ่นไม้กากบาดติดด้านนอก เพียงเท่านี้ผนังประตูและหน้าต่างของที่พักก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเปลวไฟในเตาลุกขึ้น ควันด้านนอกก็ค่อยๆจางหายไป ในที่สุดก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาก ที่พักพิงสร้างเสร็จแล้ว ฉันมักจะอยากสัมผัสประสบการณ์อาหารกลางแจ้ง นำแผ่นหินที่ล้างสะอาดมาปิดบนเตาไฟ แล้วโรยเครื่องปรุงต่างๆบนเนื้อวัวป่า สัมผัสรสชาติของเนื้อวัวป่าบนแผ่นหินกลางแจ้ง หลังจากอิ่มอร่อยกับมื้อใหญ่ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง เติมฟืนเข้าไปในเตาไฟ แล้วพักผ่อนอย่างเต็มที่ในคืนนี้ ฟื้นฟูพลังงานเพื่อเตรียมตัวสำหรับการก่อสร้างต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น เปิดประตูไม้สูดอากาศสดชื่นเข้าเต็มปอด ก่อนเริ่มงาน ต้มน้ำร้อนอีกสักกาหนึ่งเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปบันไดก็เสร็จเรียบร้อย เพื่อการใช้ชีวิตที่นี่ในระยะยาว ต้องทำให้การตักน้ำสะดวกขึ้น เขาเจาะรูบนไม้และยึดไว้ทางด้านตะวันตก จากนั้นนำไม้ยาว2 เมตรครึ่งมา ตัดแผ่นไม้เป็นชิ้นเท่าๆกัน เจาะรูตรงกลางด้วยสว่าน แล้วขัดให้เป็นด้ามจับทรงกรวย ใช้โครงสร้างแบบเดือยไม้ที่คุ้นเคย ทำด้ามจับไม้แบบหมุนด้วยมือ จากนั้นนำไม้ยาว2 เมตรครึ่งมา เชื่อมต่อเดือยไม้เข้ากับรู และยึดขอบด้วยล้อไม้ ก็สามารถเตรียมการทำภาชนะตักน้ำได้ เมื่อมีช่องทางขนส่งแล้ว จึงเจาะไม้ให้กลวงอีกครั้ง จากนั้นนำเชือกป่านพันรอบล้อหมุน แล้วพันถังไม้กับเชือกป่าน ก็จะได้ระบบดึงน้ำกึ่งอัตโนมัติ ดูเผินๆอาจจะดูซับซ้อน แต่ต่อไปคุณจะเข้าใจถึงความละเอียดอ่อน ก่อนหน้านั้น ฉันมักจะเจาะไม้ใหม่ ภายในให้พอดีกับแผ่นไม้ จากนั้นเจาะรูเล็กๆ 7-8 รู สุดท้ายปิดผนึกถังไม้ด้วยสี สามารถใช้ตัวอ่อนบางตัวเป็นเหยื่อล่อ วางในพื้นที่ทางทิศตะวันตกเป็นถังจับปลา หลังจากวางเสร็จเบอร์ก็พบก้อนหินก้อนหนึ่ง เขากำลังขาดโต๊ะและเก้าอี้พอดี จึงเจาะร่องด้วยเครื่องมือดั้งเดิม สามร่องกลมถูกเจาะออกมา สามารถใส่ไม้ให้พอดีกับร่องกลมเป็นโต๊ะและเก้าอี้ ต้องบอกเลยว่า ทักษะการเอาตัวรอดของโม เต็มที่กับตำแหน่งกิจกรรมของจักรพรรดิ การหาตำแหน่งที่แม่นยำทำให้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกิน แม้ว่าพระราชาจะมีรสชาติอร่อยและเนื้อสด แต่บอช้างยังคงต้องการกินปลาตัวใหญ่ ก่อนหน้านั้น บอช้างย้ายหินตะวันตกอีกก้อนหนึ่งมา เพื่อวาดเส้นแกะสลักบนพื้นผิว ต่อมาเขาใช้สิ่วกลมแกะสลักตามวิธีเดิม และนี่ไม่ใช่ความต้องการในการสร้างกับดักใหม่ เขาแกะสลักหินดิบทีละก้อน เพื่อเก็บส่วนที่เว้าออก ในฐานะที่เป็นอ่างน้ำหินธรรมชาติ ตำแหน่งที่เทโคลนของบ่อพักก็คือตำแหน่งของแหล่งน้ำ เรียงซ้อนหินและโคลนอย่างประณีต สร้างแท่นน้ำสำหรับครัวกลางแจ้ง เมื่อเสร็จแล้วจัดเรียงหินให้สมดุล ตอกไม้ไผ่ลงในร่องหินเดิม จากนั้นพันเชือกรอบแผ่นไม้ สร้างอุปกรณ์ตกปลาแบบกึ่งอัตโนมัติ เพื่อให้ได้อิ่มอร่อยกับเนื้อปลาในทุกมื้อ อุปกรณ์ที่วางไว้ทางทิศตะวันตก ยังต้องใส่ตัวอ่อนแมลงบนเบ็ดตกปลา 2 ชั่วโมงครึ่งต่อมา เสียงกระดิ่งดังขึ้น ด้วยความได้เปรียบจากสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและน้ำ พื้นผิวของหินส่งไอร้อนออกมา แต่ข้อบอยังจัดการกับปลาตัวแรกไม่เสร็จ เสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง ปลาคาร์ฟตัวใหญ่2ตัวหนัก2 กิโลกรัมทำให้ข้อบออิ่มได้ ช่าง กลิ่นหอมที่เข้มข้นส่งผ่านมา ฉันคิดว่านี่แหละคือความหมายของการเอาตัวรอดในป่า หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ชงน้ำร้อนสักแก้ว ในวันที่อยู่คนเดียวในป่า อาหารอร่อยๆนี่แหละที่ช่วยรักษาความเหนื่อยล้าได้ดีที่สุด ปิดประตูไม้ให้แน่น แล้วก็นอนบนเตียงในที่พักพิง ฟังเสียงขาวที่กระโดดข้ามไปมาแล้วหลับไป ถ้าคุณนอนบนเตียงแล้วนอนไม่หลับ เลื่อนมาเจอวิดีโอนี้ ฉันเดาว่าตอนนี้คุณกำลังไขว่ห้างอยู่ นี่คือการสร้างในป่าที่ช่วยคลายเครียด ดูจบรับรองว่าคุณจะหลับสบาย ขอเดาว่าแบตเตอรี่ของคุณน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% ปรับเสียงให้ดีแล้วมุดเข้าไปในผ้าห่ม มาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยกัน การสร้างที่ช่วยให้หลับและผ่อนคลาย ในฤดูหนาวลึกของเฟรลยอร์ด เพิ่งมีพายุหิมะตกลงมา คาเรน่าที่ไม่มีที่อยู่แน่นอน ตั้งใจจะสร้างกระท่อมไม้เพื่อใช้ชีวิตในฤดูหนาว แต่หลังจากเดินเท้ามา2 ชั่วโมงครึ่ง เขาก็เหนื่อยล้าทั้งกายและใจ ดังนั้นเขาจึงวางสัมภาระลงและสังเกตป่าแห่งนี้ ป่าทางเหนือที่เต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ มีต้นเบิร์ชมากมายที่ใช้ไม่หมด ซึ่งเป็นวัสดุสำหรับสร้างกระท่อมไม้ ขณะนี้ คาเรน่ากำลังผลักต้นเบิร์ชที่แข็งแรงต้นนี้ ระดับไหนกัน มานั่งข้างฉัน แค่เพียงว่าสำหรับคาเรน่าผู้เลอโฉม การขนย้ายมักเป็นเรื่องลำบาก เขาตัดสินใจถอดเสื้อกันหนาวหนาออกเพื่อเตรียมลุย เริ่มจากหยิบขวานเหล็กออกมาจากกระเป๋า จากนั้นเดินโซเซบนเนินหิมะ ร่างเล็กแกว่งขวานไปมาไม่หยุด จัดการกับไม้ แม้ว่าไครีน่าจะล้มอยู่เสมอ แต่เธอก็ยังคงสงบ ฮ่าฮ่า เขาค่อยๆตัดไม้ที่แตกออกเป็นชิ้นๆ และขนส่งทีละชิ้น เก็บสะสมจนได้ไม้ที่เรียบเสมอกัน เพียงพอที่จะสร้างโครงบ้านไม้ เพื่อให้ฐานของบ้านไม้แข็งแรง ไครีน่าตั้งใจจะขุดหลุมฐาน ให้เสร็จก่อน จากนั้นนำไม้ฝังลงในหลุม เพื่อให้บ้านไม้มีความมั่นคง สำหรับไม้ท่อนนี้ที่บิดเบี้ยวตรงฐาน เขาใช้เลื่อยมือ ตัดส่วนที่เกินออก จากนั้นสามารถฝังไม้ลงในหลุมได้ แล้วนำดินที่ขุดออกมากลับไปใส่ในหลุม ก็เรียบร้อย ตอไม้ในป่ามีมอสสีเขียวปกคลุมอยู่เต็ม หลังจากการขนส่งไม้ซุงหลายเที่ยว คาเรน่าได้เตรียมไม้ส่วนใหญ่ ที่มีขนาดเท่ากัน เพื่อให้การเชื่อมต่อไม้มั่นคง เขาเลือกตอกหมุดเหล็กที่จุดเชื่อมต่อ ด้วยวิธีนี้เพียงแค่ตอกตะปูเหล็กลงในหมุดเหล็กก็เสร็จ หลังจากผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่งโครงสร้างก็เสร็จสมบูรณ์ แม้ว่าหิมะจะหยุดตกชั่วคราว แต่ป่าก็ยังคงชื้นและมีความแตกต่างของอุณหภูมิ ยังคงทำให้เขาตัวสั่นด้วยความหนาว ในระหว่างการสร้างในป่าก็ยังต้องการความร้อนเพื่อฟื้นฟูพลังงาน ฟ้าเริ่มมืดลง คาเรน่าวางฟืนในหลุมเดิมแล้วจุดไฟ ภายใต้ความอบอุ่นของกองไฟ เขายังคงทำงานตัดไม้ต่อไป แม้ในยามค่ำคืนที่มืดมิดก็ยังคงปรับปรุงต่อเนื่อง ในยามดึก คาเรน่านั่งผิงไฟและเพลิดเพลินกับอาหารกลางแจ้ง เมื่อเขารู้สึกเหนื่อยล้า เขาจะนอนพักในถุงนอนสักครู่ ฟังเสียงไฟแตกเปรี้ยๆอย่างผ่อนคลาย พิจารณาพยากรณ์อากาศ พรุ่งนี้จะมีพายุหิมะเข้ามา คาเรน่าต้องเร่งงานปิดหลังคากระท่อมของเขา ลอกเปลือกไม้ออกทีละชิ้นให้เรียบเนียน จากนั้นประกอบให้สมมาตรและตอกตะปู แต่ดูเหมือนงานง่ายๆ แต่สิ้นเปลืองพลังงานอย่างมาก เขาจำเป็นต้องเติมพลังงานให้ร่างกายอยู่เสมอ เพื่อรักษาพละกำลัง แอปเปิลที่เหลืออยู่ในมือ เปลือกด้านนอกสามารถใช้แทนถ้วยน้ำได้ เพียงเติมใบสนเข้าไปด้านในก็จะได้รสหวานเล็กน้อย เมื่อร่างกายกลับมารู้สึกอบอุ่นอีกครั้ง เขาหยิบม้วนเชือกไม้ขึ้นมา พันรอบจุดเชื่อมของไม้เพื่อยึดให้แน่น จากนั้นจึงดึงมีดออก ตัดเชือกเพื่อสร้างโครงของกรอบให้เสร็จสมบูรณ์ ในตอนนั้นคารีนาได้เปิดม้วนผ้ากันน้ำอุตสาหกรรมออก จากนั้นก็ตัดยาวจนสุด ตัดให้มีขนาดเท่ากับเพดาน ด้วยวิธีนี้จึงสามารถใช้เป็นที่พักพิงเมื่อพายุหิมะมาเยือน เมื่อค่ำคืนใกล้เข้ามาป่าถูกปกคลุมด้วยหมอก แสงไฟสลัวส่องสว่างให้กับป่าแห่งนี้ ฝนผสมหิมะโปรยปรายลงบนพื้น เกือบทำให้ผ้าห่มไม้ที่อบอุ่นดับมอด เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลงอุณหภูมิก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ในป่าที่มืดสลัว มีเพียงเสียงกระดิ่งของคาริน่าเท่านั้นที่ยังคงดังอยู่ เมื่อไฟเริ่มลุกโชน คาริน่าโชว์ฝีมือทำอาหารเย็น เธอนั่งอยู่คนเดียวหน้าเตาผิงและกินอย่างอร่อยอร่อย รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อพายุหิมะในอากาศเริ่มรุนแรงขึ้นอีกครั้ง แทบจะกลบป่าไปทั้งหมด เขานั่งอยู่บนเตาไม้และอุ่นไฟ ผ่านค่ำคืนที่หนาวเย็น จนกระทั่งวันถัดมาเขากลับมาที่เดิม สูดอากาศเย็นเข้าไป ในเวลานี้ป่าถูกปกคลุมด้วยหิมะหนา คาริน่าตรวจสอบก่อนว่า หลังคามีรั่วหรือไม่ จากนั้นเดินไปที่ภูเขาหลังบ้านเพื่อเก็บไม้ ไม้ชุดนี้จะใช้สำหรับสร้างกำแพงหลุมศพ เชือกไม้เส้นเล็ก สามารถยึดติดไม้เข้าด้วยกันได้ และผ้าไม้กันลมที่ดูบางนี้ ก็เพียงพอแล้ว ในป่าที่ชื้นและเย็น การเก็บไม้ฟืนจำนวนมาก เพื่อใช้จุดไฟให้ความอบอุ่นคือสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้ฟืนแห้งเปียกชื้น คาริน่าตั้งใจ สร้างหลังคากันน้ำเพื่อปกป้องไม้ เพียงแค่ตอกตะปูเข้าไปในไม้ ก็สามารถเชื่อมต่อได้สำเร็จ จากนั้นนำผ้าใบกันน้ำอุตสาหกรรมที่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้ปูบนเพดาน ก็จะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อหิมะใหม่โปรยปรายลงบนกิ่งสน เขาจำเป็นต้องเริ่มใส่ใจกับการติดตั้งภายใน และการปิดผนึก นำแผ่นไม้ที่ตัดไว้ล่วงหน้า2แผ่น วางซ้อนกันไว้ที่มุม เขาก็จะมีที่พักพิงเพื่อพักฟื้นและดำรงชีวิต ในขณะนั้นคาริน่ารู้สึกว่าอุณหภูมิในห้องต่ำเกินไป ดังนั้นเขาจึงเริ่มซ่อมแซมกรอบประตูไม้ที่เตรียมไว้ เพื่อเตรียมการติดตั้งประตูไม้ คาริน่าแผ่นไม้ในแนวนอนบนประตูไม้ แต่ท่ามกลางพายุหิมะ ใช้เวลาเพียง2 นาทีครึ่งก็ท่วมแผ่นไม้ ประตูไม้ที่สร้างเสร็จแล้ว ขนาดเกือบจะพอดีกับกรอบประตู และคาริน่าเพื่อประหยัดเวลาเลือกใช้บานพับ ขันสกรูให้แน่นระหว่างประตูกับกรอบประตู ประตูไม้เล็กๆที่กันลมกันฝนให้เขา กลับเผยความแข็งแกร่งออกมา ข้างนอกมีพายุหิมะระดับ 8 กำลังโหมกระหน่ำ แต่เขากลับซ่อนตัวอยู่ในบ้านจุดเตาผิง ให้ความอบอุ่น ควันจากเตาผิงค่อยๆลอยออกไปทางปล่องควัน ทำให้กระท่อมไม้ท่ามกลางพายุหิมะดูอบอุ่นเป็นพิเศษ เตาผิงที่เผาไหม้อย่างร้อนแรง ไม่เพียงแค่ให้ความอบอุ่นในบ้าน ยังสามารถต้มน้ำในกาน้ำให้เดือดได้อีกด้วย อุณหภูมิใกล้ 20 องศาช่วยกันความหนาวเย็นจากภายนอก บางครั้งรู้สึกร้อนก็เปิดประตูไม้เพื่อระบายอากาศ ในที่หลบภัยที่หิมะตกหนัก ดื่มชาสนเขาอุ่นๆสักแก้ว ก็สามารถขจัดความเหนื่อยล้าได้ทั้งหมด พิจารณาว่าอุณหภูมิในตอนกลางคืนจะต่ำลงอีก คาริน่าสวมเสื้อกันหนาวและเก็บกิ่งไม้ที่ตกลงมา ตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการ แล้วเติมในช่องสามเหลี่ยมใต้ชายคา ด้วยขนาดกรอบหน้าต่างที่วัดล่วงหน้าอย่างแม่นยำ ทำให้กระจกเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ในตำแหน่งที่เตรียมไว้ ป้องกันลมหนาว เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตในบ้าน ทั้งการกินและการเก็บเครื่องมือ คาริน่าได้นำแผ่นไม้สั้น3แผ่น มาต่อเข้าด้วยกัน จากนั้นยึดไว้บนท่อนไม้4ต้น ผลึกน้ำแข็งที่แห้งในอากาศทำให้มือของเธอแดงก่ำ ดังนั้นคาริน่าจึงรีบตอกตะปูเข้ากับแผ่นไม้ แล้วนำกลับเข้ามาในบ้าน ในบ้านที่มืดสลัว แสงไฟส่องสว่างไปทั่วพื้นสีขาวแห่งนี้ แต่กระท่อมไม้ที่เขาสร้างด้วยมือเปล่า กลับให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างมาก ไม่เพียงแค่เตรียมอาหารมื้อค่ำสำหรับคืนนี้ไว้ภายใน เมื่อขาดแคลนฟืน ยังสามารถหยิบจากด้านนอกมาใช้ได้อย่างง่ายดาย ในหม้อมีอาหารหลากสีสัน ที่ผสมผสานเนื้อสัตว์และผักได้อย่างลงตัวเหมาะกับรสชาติของคาริน่า การได้ลิ้มรสอาหารในป่าที่หนาวเย็น คือชีวิตที่เขาใฝ่ฝันถึง เมื่อถึงเวลาของชนเผ่าชา ฟังเสียงพิณในเตาผิง นอนบนถุงนอนเดี่ยวหนาๆ จะรู้สึกผ่อนคลายมาก เมื่อวันใหม่มาถึงท้องฟ้าก็แจ่มใส แต่ในช่วง 2-3 วันนี้คาริน่ายังรู้สึกว่าพื้นเย็น ไม่สามารถกันความเย็นได้ ดังนั้นเขาจึงทำตามวิธีเดิม นำแผ่นไม้มาเชื่อมต่อเป็นเตียงเดี่ยว ความอบอุ่นในบ้านก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นเขาได้เก็บสะสมฟืนมากมาย นี่คือช่วงฤดูหนาว ความรู้สึกปลอดภัยของเขามาจากสิ่งนี้ ไม่ยากที่จะเห็นว่าคาริน่าเป็นผู้หญิง และฝีมือการถัก knitting ของเธอ ก็ชำนาญมากแล้ว ผ้าขาวผืนนี้สามารถใช้เป็นม่านหน้าต่างได้ ในท่ามกลางหิมะและน้ำแข็ง เขาปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในกระท่อมอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีกระท่อมที่มีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้น ก็ไม่ดูน่าเบื่ออีกต่อไป แม้จะถึงเวลาที่ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เขาก็ไม่หยุดพัก ชีวิตที่อยู่คนเดียวในป่ามันสบายเกินไป ที่นี่ เขาไม่เพียงแต่แก้ปัญหาความหิวโหยในชีวิต เขายังไม่ต้องคิดถึงเรื่องจุกจิกในชีวิตอีกต่อไป เพียงแค่ต้องคิดว่าจะกินอะไรในมื้อต่อไป และสภาพเช่นนี้ เขาเพิ่งสร้างชีวิตในแบบที่เขาฝันไว้เสร็จ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ปิดม่านเพื่อพักผ่อน ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ ก็ขอให้คุณหลับฝันดีนะ